แบบบันทึกการอ่านคำพื้นฐานระดับปฐมวัยนะคะ หน้าที่ 24 ของเราเป็นหน้าสุดท้ายแล้ว หน้านี้เด็กๆสังเกตนะคะ ไม่ใช่1ถึง10 และจะเป็น1ถึง12 ของเรา มากขึ้น 2 คำค่ะ คำแรกของเรานะคะกรออะกระ ปอองอปอง ไม้จัตวาป๋อง กระป๋อง สออีดอฉีด ยออายา ฉีดยา คออคอ ตออะตะ หอรออิวอหลิว ตะหลิว ปอลออาปลา ทออูทู ปลาทู ตออะบอตับ กออุงอกุง กุงโทกุ้ง กรออะกะ ดอโอดอโดด กระโดด กรออาบอกราบ ตอโอกอตก หอมออาหมา ผอโอมอผม เด็กๆ จบหน้า 24 ของเราแล้ว เล่มนี้จบแล้วนะคะ ฝากเด็กๆทบทวน อ่าน แล้วก็ติ๊กตามข้อความที่เด็กๆเคยอยู่ในแบบฝึกหัดของเรานะคะ ว่าอ่านได้กี่หน้าแล้ว หรือเด็กๆจะเปิดทบทวนก่อนเปิดเทอมของเรานะคะ อ่านให้จบทุกหน้าเลย ทบทวนไปทบทวนมาเด็กซ้ำไปซ้ำมานะคะ เด็กๆจะได้เก่งขึ้น ขอบคุณมากค่ะ